แค่นั้นแหละนะ เราของจริงอ่ะก็ต้องปั่นดีตึงๆไปดีคนดู โอ้โหวายตรงนี้มาแล้วครับคนดูขึ้นทุกจังหวะนะครับเมื่อกี้ไม่แจกปรับเบ็ดเลยนะคนดูนะ เออ เป็นจังหวะของเขานะครับคนดูนะ โอ้ไม่แจกอีกแล้วครับคนดู หมดแล้วนะครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้งสนั่นจอเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมใหม่ค่าย พี จี นะครับคนดูใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับคนดู ทุนในวันนี้ผมพกมาสามร้อยบาทนะครับคนดูผมจะ เริ่ม ปั่นที่เบ็ดตึงๆปังๆให้ทุกคนดูกันเช่นเคยนะครับคนดู ไปดูกันแล้วคนดูมาผมจะเริ่มที่เบ็ดสิบก่อนเลยละกันนะครับคนดูไปดูกันเลยครับคนดู อุ้ยเบ็ดสิบหมุนนะครับคนดู หมุนแบบนี้ก็ต้องแจกแล้วแหละ โอ้โห แจกหรือเปล่าไม่แจกนะครับคนดูนะ โอ้ไม่แจกอ่ะคนดู ดูแล้วกันนะครับไม่แจกนะคนดูโอ้โหสองบาทอะไรครับเข้าเข้าเพื่ออะไรเนี่ยคนดู มาคนดูเบ็ดสามสิบเลยแล้วกันนะครับคนดูนะ ทุนสามร้อยยัดตึงๆไว้ดีคนดูเออแค่นั้นแหละนะ เราของจริงอ่ะก็ต้องปั่นดีตึงๆไปดีคนดู โอ้โหวายตรงนี้มาแล้วครับคนดูขึ้นทุกจังหวะนะครับเมื่อกี้ไม่แจกปรับเบ็ดเลยนะคนดูนะ เออ เป็นจังหวะของเขานะครับคนดูนะ โอ้ไม่แจกอีกแล้วครับคนดู หมดแล้วนะครับ ไปกันต่อครับคนดูหมุนกันต่อนะ หมุนกันในยาวกันตึงๆเลยนะครับคนดูนะ เอ้ยไม่แจกคนดู โอ้โหไม่แจกนะครับฟู่ โอ้เข้าฟรีหรือเปล่าเอ้ยเข้าฟรีคนดู ไปกันต่อครับ ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับคนดูนะ มาดี มาดีคนดู โหไม่มานะครับคนดูนะ โอ้โหเราไม่แจกเยอะๆปังๆเลยคนดู โอ้โหนี่คนดูดูละกัน ไม่แจกนะครับนะ โอ้โหถ้าแจกเยอะแบบเมื่อกี้นะตึงเลยนะคนดูนะโอ้โหสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับนะ โอ้โหเข้าฟรีเกมดอกนี้โคตรตึงคนดู อุ้ยเข้าแบบงงเลยนะครับคนดูโอ้โหมาอีกแล้วคนดูเนี่ย ดูเอา โหเกินคนดู โอ้โหเจ็ดพันสองเลยครับคนดูเกมนี้ผมไม่เคยแจกหนักๆปังเลยนะคนดู เพิ่งมาแจกหนักวันนี้แหละครับคนดู โอ้โหสองสามวันก่อนหน้านี้หมดแบบหืม ยังไงคนดู โอ้โห เอาดี อุ้ย มา ขอสักไม้นะคนดูนะ โอ้โห ไม่มานะครับคนดู มานี่บอกเลยโคตรตึงอ่ะ ยังไงอุ้ยไม่เข้านะคนดู ไม่เข้านะครับนะ ยังไง โอ้โหไม่แจกนะคนดู มา เข้าอีกมา หืมโอ้โหวายอย่างนี้ ไม่มีไม่มีคงไม่มีคูณอะไรเนี่ยคนดูข้างนอกนี่เนี่ยมีคูณสองมาแล้วคนดู โอ้โห โอ้โห โอเคครับมาดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ปีหน้าเลยนะครับดู สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.